ให้เข้ามาทำหน้าที่อย่างเป็นกลางเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับแต่ภายใต้การออกแบบศาลรัฐธรรมนูญและก็องค์กรอิสระของรัฐธรรมนูญ60เนี่ยผมคิดว่ามันก็มี3ประเด็นย่อยที่กำลังมีข้อถกเถียงอยู่ อย่างที่1คือเรื่องขอบเขตอำนาจนะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่าจาก 40 มา 50 มา 60 เนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระก็มีการขยายขอบเขตอำนาจนะครับยกตัวอย่างเช่นอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญในการยุบพรรคการเมืองเนี่ยหลายคนก็มองว่า มันมีเงื่อนไขทางกฎหมายที่อาจจะคลุมเครือหรือว่าเปิดกว้างให้เกิดการยุบพรรคการเมืองมากกว่าหลักสากลนะครับโจทย์ที่2ก็น่าจะเป็นเรื่องของการวางกระบวนการในการได้มาซึ่งบุคคลที่มาดำรงตำแหน่งเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหรือว่าผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระว่าจะทำยังไงให้เราได้คนที่ประชาชนเชื่อมั่นว่าสามารถปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นกลางได้จริงนะครับปัจจุบันประเด็นหนึ่งที่หลายคนสะท้อนก็คือว่าแม้ว่าคณะกรรมการสรรหาอาจจะมีตัวแทนจากหลากหลายฝ่ายถึงแม้ว่าจะหลากหลายน้อยกว่าสมัย 40 ก็จริงเนี่ยแต่ว่าพอสรรหามาแล้วองค์กรที่มีอำนาจชี้ขาดในการตัดสินใจว่าจะรับรองหรือไม่รับรองบุคคลดังกล่าวให้ไปเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหรือว่ากรรมการกกต.ปปช.เนี่ยคือวุฒิสมาชิกหรือว่าวุฒิสภาที่ก็ยังไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายภายใต้โจทย์เรื่องศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระก็คือกลไกของประชาชนในการเข้าไปตรวจสอบการทำหน้าที่ขององค์กรเหล่านี้นะครับยกตัวอย่างเช่น สมัยก่อนนะครับหากประชาชนรู้สึกว่ากกต.มีการใช้อำนาจโดยมิชอบเนี่ยก็สามารถมีสิทธิ์ที่จะรวบรวมรายชื่อเพื่อริเริ่มกระบวนการในการพิจารณาถอดถอนได้แต่ว่าสิทธิดังกล่าวก็หายไปในรัฐธรรมนูญ 60 เป็นต้นนะครับอันนี้คือโจทย์ที่2โจทย์ที่3ก็น่าจะเป็นโจทย์เรื่องของการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นนะครับว่าแม้เราก็เห็นว่าปัจจุบันเนี่ยท้องถิ่นที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนก็ยังไม่ได้มีอำนาจงบประมาณบุคลากรเพียงพอในการแก้ไขปัญหาคนในพื้นที่แต่รัฐธรรมนูญ 60 กลับไม่มีการพูดถึงการกระจายอำนาจแม้แต่คำเดียวนะครับแล้วก็ในเชิงเนื้อหาสาระก็ถูกมองได้ว่า มีการวางบทบัญญัติที่ก็ทำให้การกระจายอำนาจไม่ได้คืบหน้าเท่าที่ควรจะเป็น ส่วนโจทย์สุดท้ายข้อที่4ของการทำให้อำนาจประชาชนอ่อนแอก็น่าจะเป็นเรื่องของนโยบายรัฐบาลนะครับที่ยังถูกครอบงำโดยยุทธศาสตร์ชาติฉบับคสช.นะครับที่ถูกเขียนขึ้นมาในอดีตแล้วก็ ไม่ได้เคยมีการมาสอบถามความเห็น ของประชาชนหรือว่าให้ประชาชนนั้นเห็นชอบกับแผนดังกล่าวนะครับแล้วก็อาจจะเป็นข้อจำกัดที่ทำให้นโยบายรัฐบาลไม่สามารถมีความคล่องตัวหรือว่าเท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงได้เท่าที่ควรนะครับอันนี้ก็เป็น4โจทย์ที่อยู่ภายใต้ ร่องที่1คืออำนาจของประชาชนที่อ่อนแอลงเพราะรัฐธรรมนูญ 60 ด้านที่2สั้นๆนะครับก็คือเรื่องสิทธิเสรีภาพที่อ่อนแอลงนะครับผมคิดว่าเราก็จะเห็นว่า สิทธิเสรีภาพหลายๆด้านเนี่ยก็อาจจะถูกเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญก็จริงนะครับแต่อาจจะไม่ได้ถูกเขียนในลักษณะที่รัดกุมและก็ครอบคลุมเพียงพอนะครับไม่ว่าจะเปรียบเทียบกับมาตรฐานสากลหรือว่าเปรียบเทียบกับรัฐธรรมนูญในประเทศไทยในอดีตอย่างเช่นฉบับ 40 นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสรีภาพทางวิชาการ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิในกระบวนการยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการของประชาชนในแต่ละช่วงวัยนะครับหรือว่าแม้กระทั่งสิทธิในการอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับหรือว่าสิทธิของชุมชนในการแสดงความเห็นต่อโครงการที่เกิดขึ้นในพื้นที่และอาจจะกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือว่าสุขภาพของประชาชนในพื้นที่เป็นต้น ยังไม่นับว่ารัฐธรรมนูญ 60 ก็มีมาตรา 279 ที่ทำให้คำสั่งคสช.ที่อาจจะมีการละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนเนี่ยกลายเป็นชอบด้วยรัฐธรรมนูญโดยอัตโนมัตินะครับรวมไปถึงนอกจากจะเขียนสิทธิรัดกุมน้อยลงแล้ว ก็มีมาตรา 25 ที่ไปเพิ่มเงื่อนไขให้รัฐสามารถเข้ามาจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนในนามของความสงบเรียบร้อย และก็ความมั่นคงของรัฐได้ ซึ่งเป็นเงื่อนไขใหม่ที่ไม่เคยมีอยู่ในรัฐธรรมนูญ 40 เป็นต้นนะครับดังนั้นนี้เป็น 2 โจทย์ใหญ่ๆนะครับที่ผมคิดว่าเป็นปัญหาในเชิงเนื้อหาของรัฐธรรมนูญ 60 นะครับผมก็แค่อยากจะสื่อสารกับสมาชิกรัฐสภาเนาะที่อาจจะอยากทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับว่าแต่ละฝ่ายมองปัญหารัฐธรรมนูญ 60 ยังไงเนี่ยว่าความจริงไม่ต้องฟังพรรคประชาชนก็ได้ แต่ว่าเมื่อสภาชุดที่แล้วเนี่ยเคยมีคณะกรรมาธิการชุดหนึ่ง เรียกว่าเป็นคณะกรรมการวิสามัญที่ศึกษาปัญหารัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยมีการศึกษาปัญหาของแต่ละมาตราเรียงรายมาตราเลยนะครับแล้วก็มีการถกเถียง กันของทุกพรรคการเมืองว่าแต่ละมาตราเนี่ยมองว่ามีปัญหาหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งรายงานนี้มีหลายร้อยหน้าประธานของคณะกรรมการวิสามัญก็คือคุณพีรพันธ์ซึ่งเป็นรองนายกอยู่ทุกวันนี้นะครับแล้วก็เป็นเอก